230 เดือนวสันต์ เฉียวเทียนหยานั่งพิงเก้าอี้สาน ปากกัดด้ายแดงเส้นหนึ่ง นิ้วมือถักทออย่างคล่องแคล่ว แสงจันทร์ยามโฉ่อ่อนจางส่องผ่านสันจมูกข้างหนึ่งของเขาไป ทำให้ดวงตาที่หลุบลงดูอ้างว้างยิ่ง กูฉินวางอยู่บนโต๊ะคลุมด้วยผ้าแพรไม่ถูกแตะต้องมาหลายวันแล้ว ตอนเหยาเหวินอี้ตื่นไม่ได้ส่งเสียง เขาเอียงศีรษะมองเฉียวเทียนหยา เฉียวเทียนหยาเหมือนพระจันทร์เงียบเหงาที่แขวนตัวอยู่เหนือหุบเขาว่างเปล่าหลังจากฝนตกลงมากะทันหัน ใสกระจ่างทว่าห่างไกลสายลมที่โชยพัดอย่างเสรีกลายเป็นความฝันในอดีตของเมื่อคืน ทิ้งเงาที่ไม่สมบูรณ์ไว้บนร่างเขา เหยาเหวินอี้ยังเก็บรูปแพรวันนั้นไว้ แต่กลับตระหนักนานแล้วว่าตัวเองไม่อาจเดินไปอยู่เคียงข้างเขาได้ นี่เป็นวสันต์เดือนสามที่ยุติลงดื้อๆ เฉียวเทียนหยาดึงด้ายแดงเก็บปลายอย่างงดงาม เขายื่นแขนมาคว้ามือเหยาเหวินอี้สวมด้ายแดงถักเสร็จแล้วบนข้อมืออีกฝ่าย หยวนจั๋วเร้นกายอยู่หลังม่าน มองผ่านรอยแยกเห็นคนอยู่ใกล้แค่ตรงหน้าเขาหัวเราะอย่างไร้เสียงแต่ไม่นานข้างหมอนก็เปียกชื้น เฉียวเทียนหยาไม่ได้แหวกม่าน พวกเขาเพียงอาศัยนิ้วมือส่งผ่านความอบอุ่นราวกับนี่เป็นความใกล้ชิดที่ปลอดภัยที่สุด หากเข้าใกล้อีกนิดก็จะสูญสลายไป เหยาเหวินอี้ไม่ได้เอ่ยปากเลยเหมือนไม่เคยตื่นขึ้นมา วันต่อมาเสินเจ๋อชวนมาเยี่ยม เหยาเหวินอี้ลุกขึ้นแล้วเขาค้อมกายให้เสินเจ๋อชวนน้อยๆเป็นการคารวะ เมื่อวานข้าป่วยกะทันหันทำให้เสียงาน เหยาเหวินอี้หย่อนมือเก็บหมากที่กระจัดกระจายไร้ระเบียบ วันนี้รู้สึกสดชื่นทีเดียว ควรถือโอกาสนี้คุยกับฟู่จินให้จบ เสินเจ๋อชวนนั่งลงอาการป่วยของเจ้าเพิ่งจะดีขึ้น พักสักครึ่งเดือนค่อยคุยกันก็ได้ ถึงอย่างไรระหว่างป่วยก็ไม่ได้ทำสิ่งใดอยู่แล้ว เหยาเหวินอี้ตรึกตรองครู่หนึ่ง ท่าเรือในหลิวโจวมีความสำคัญจริงๆ ฟู่จินมีที่นี่แล้วย่อมเหมือนเจียซีมีความสามารถในการต่อรอง สิ่งที่เหยาเหวินอี้คิดไม่เหมือนกับพวกกงหลิงเขามองไกลกว่านั้น ในสถานการณ์ที่สองฝ่ายเปรียบเหมือนน้ำกับไฟที่ไม่อาจอยู่ร่วมกันแทนที่จะสังหารกวาดล้างข้าราชสำนักของต้าโจวให้สิ้น เขากลับยินดีรับผู้มีความสามารถเข้ามาทำงานให้เฉินเจ๋อชวนมากกว่า ฟู่จินคิดว่าสิ่งตัวเองขาดคือขุนพล ในความเห็นข้ากลับตรงกันข้ามเหยาเหวินอี้เรียงหมากให้ดี วันหน้าสิ่งที่สามแดนทางทิศตะวันออกจะมีอย่างเหลือเฟือก็คือขุนศึกผู้ห้าวหาญ ไม่ว่าอู่จืออีหรือถานไทฮูล้วนเป็นแม่ทัพที่สามารถรับผิดชอบพื้นที่ต่างๆตามลำพังได้รอให้สงครามยุติก็มีพวกเขาประจำอยู่ชายแดนฟู่จินย่อมไม่ต้องกังวลเขตแดนทิศตะวันออกวันหน้าสิ่งฟู่จินจะขาดแคลนก็คือขุนนางมากความสามารถต่างหากเชิงเฝิงแม้จะดี แต่กลับไม่ยอมออกจากจงปัวโจกุ้ยแม้จะภักดีแต่กลับมิอาจรับผิดชอบงานใหญ่ หลายปีที่ผ่านมาเจียซี13เมืองยังคงไม่ตกอยู่ในมือของตระกูลสูงศักดิ์นั่นเพราะสถานที่แห่งนี้มีขุนนางเก่งกาจอย่างเจียงชิงซานเซี่ยเหยียนชิงสามารถก่อคลื่นลมในราชสำนักได้ราชทายาทเป็นเพียงส่วนหนึ่งเท่านั้น สาเหตุที่แท้จริงอยู่ที่ขุนนางฝ่ายลงมือปฏิบัติที่สนับสนุนเขาคนเหล่านี้ยศตำแหน่งไม่สูงแต่กลับเป็นกุญแจสำคัญที่ตัดสินว่าการปฏิรูปจะสำเร็จหรือไม่พวกเขาอยู่ในเจียซีคอยอำนวยประโยชน์ให้ประชาชนหากคิดจะฟื้นฟูแผ่นดินสกุลหลีทำให้บ้านเมืองรุ่งเรืองอีกครั้งเหมือนในราชสกหยงอีพวกเขาเป็นปัญญาชนที่มีความกล้าหาญมากกว่าขุนนางในเมืองหลวง ทั้งยังเป็นขุนนางประเสริฐชุดสุดท้ายของต้าโจวสวรรค์เก้าชั้นฟ้าก้าวขึ้นไปไม่ง่ายการผลัดเปลี่ยนราชวงศ์หมายถึงปัญญาชนนับไม่ถ้วนต้องตื่นจากความฝันในอดีตราชสำนักย่ำแย่ถึงขั้นนี้แล้วไห่เลียงอีกับเซี่ยซิวจัวยังไม่เคยมีความคิดจะผลัดเปลี่ยนสกุลหลีเพราะนี่เป็นความเปรียบเทียบเท่าการกระทำปิตุฆาตความสัมพันธ์ระหว่างองค์เหนือหัวกับขุนนางประหนึ่งความสัมพันธ์ระหว่างบิดากับบุตรกลายเป็นขนบประเพณีไปแล้วหลายร้อยปีที่ผ่านมาสกุลหลีคือโอรสสวรรค์นี่มิได้หมายความเพียงปากต้องตะโกนคำว่าฝ่าบาททรงพระเจริญแต่ยังสื่อถึงความชอบธรรมอย่างหนึ่งที่คนหลายรุ่นต่างยึดมั่นและปฏิบัติตาม หากเซินเจ๋อชวนจะก้าวเข้าไปในฉีตูอีกครั้งสิ่งที่ฟู่จินต้องเอาชนะให้ได้ก็คือโอรสสวรรค์อันชอบธรรมที่ดำรงอยู่อย่างยิ่งใหญ่เขาต้องได้รับอำนาจในการกระทำปิตุฆาตจากเบื้องบนจึงจะสามารถลบล้างข้อหาขุนนางกบฏโจรร้ายไปได้กระนั้นแค่นี้ยังคงไม่เพียงพอก็ยังต้องใช้วิธีที่เหมาะสม ทำให้ขุนนางที่เหลืออยู่ของสกุลหลีเต็มใจรับใช้เขาหาไม่แล้ว ต่อให้ทำศึกจนได้บ้านเมืองและแผ่นดินมาก็ไม่อาจฟื้นฟูใต้หล้าอย่างที่ฉีฮุ่ยเหลียนเคยพูดไว้ได้ เซี่ยเหยียนชิงสะสางภาษีที่นาในแปดเมืองเดิมเป็นเรื่องดี แต่เขารีบร้อนเกินไปภาษีส่วนใหญ่ในฉีตูตอนนี้ล้วนมาจากภาษีที่นาในแปดเมืองเขาปลดสกุลภายในตันเฉิงอย่างเฉียบขาด บัดนี้จึงเหลือทางให้เดินเพียงสองทางเท่านั้นหนึ่งก็คือบังคับตรวจสอบเจ็ดเมืองที่เหลือรังวัดที่นาใหม่โดยเร็วที่สุดสองก็คือชะลอเรื่องนี้เปิดโอกาสให้เจ็ดเมืองที่เหลือชดเชยภาษีที่นาทางเลือกแรกต้องคืนที่นาให้ชาวบ้านแต่ประชาชนในแปดเมืองละทิ้งบ้านเกิดระหกระเหินมาจงปัวหมดแล้ว หากเขาจะบันทึกทะเบียนราษฎร์ใหม่การหว่านไถปีนี้ย่อมล่าช้า เมื่อเป็นเช่นนี้ปัญหาปากท้องของสามพื้นที่ในต้าโจวหลังฤดูสารทล้วนต้องให้เจียซีกับเหอโจวช่วยแก้ไข ทางเลือกที่สองภาระการชดเชยภาษีที่นาตกอยู่กับแปดเมือง แปดเมืองย่อมต้องผลักภาระต่อให้ชาวบ้านภาษิตว่าภาษีและการเกณฑ์แรงงานของหลวงร้ายยิ่งกว่าพยัคฆ์หากเป็นเช่นนี้ย่อมไม่แตกต่างอะไรกับตอนแรก รอจนเจียซีเหน็ดเหนื่อยกับการถูกเกณฑ์เสบียงประชาชนใน13เมืองก็คงกินไม่อิ่ม หากฟู่จินใช้ท่าเรือในหลิวโจวเป็นโอกาสสร้างเส้นทางน้ำทางทิศตะวันออกและทิศตะวันตกเชื่อมต่อทางม้าเหนือใต้เหอโจวกับจงปัวย่อมสามารถแบ่งเบาภาระของเจียสีได้เหยาเหวินอี้พูดถึงตรงนี้ดวงอาทิตย์เคลื่อนคล้อยลับชายคาไปแล้วเขาถือหมากหยุดพักครู่หนึ่งฟู่จินข้าเหยียนเหอรูเดาว่าคงคิดการไว้นานแล้ว เหอโจวอยู่ติดกับฉีตงเสินเจ๋อชวนเดินมากับเหยาเหวินอี้สถานที่แห่งนี้หากไม่เก็บลงในถุงย่ามของตัวเองกลางคืนข้าไม่อาจข่มตาหลับสิ่งที่เหยียนเหอรูคิดมีแต่การค้าแต่สิ่งเฉินเจ๋อชวนคิดมิได้มีเพียงการค้าเท่านั้นฉีจูอินร่วมมือกับเซี่ยซิวจัวในคดีตันเฉิงราชทายาทต้องมอบบรรดาศักดิ์ให้นางแน่เช่นนั้นวันหน้านางย่อมกลายเป็นโหของต้าโจวทหารรักษาการฉีตงห้าจินอยู่ทางทิศใต้ของจงปัวถ้าเสินเจ๋อชวนจะคุมเส้นทางลำเลียงเสบียงจากฉีตงไปทางตะวันตกเหอโจวเป็นเส้นทางที่จำเป็นต้องผ่าน คำพูดของเสินเจ๋อชวนกระจ่างชัดเจนถ้าฉีจูอินสนับสนุนสกุลหลีจงปัวเติงโจวก็คือทำเลสำคัญของเสินเจ๋อชวนเขาต้องยึดครองเหอโจวที่มีความสัมพันธ์ต่อฉีตงมากกว่าให้ได้จึงจะรักษาสถานะอันเท่าเทียมกับฉีจูอินไว้ได้ตลอดเวลา ชีสืออี้อายุมากแล้วฉีจูอิน มีความเหมาะสมเป็นจอมทัพมากกว่าคนอื่นๆ เซินเจ๋อชวนพูดต่อ ลู่กวงป๋ายอาศัยในหลีเป่ยก็เพราะไม่อยากเป็นขุนพลของต้าโจวอีกต่อไป ฉีตงมีช่องโหว่ตรงเปียนจิน ฉีจูอินต้องอุดช่องโหว่ด้วยตัวเอง ฉีตูคิดให้นางเป็นทหารคุ้มกันราชวงศ์ แต่ตัวนางเองก็ต้องวิ่งไปให้ไหวด้วย ไม่แน่ฉีจูอินอาจจะวิ่งไปได้ไหวจริงๆ ฉะนั้นเซินเจ๋อชวนจึงสกัดกั้นทุกทาง 2-3 ปีมานี้ท่านจอมทัพกังวลเรื่องเงินครั้งนี้ย่อมนำทัพไปปราบเผ่าจิงซูก็ ครั้งนี้ยอมนำทัพไปปราบเผ่าจิงสู่ก็กำลังประเมินสถานการณ์อยู่เหมือนกันเหยาเหวินอี้ไอเบาๆ เซินเจ๋อชวนไม่พูดถึงเรื่องงานอีกเอ่ยเพียงว่าตอนนี้เฉียวเทียนหยาต้องดูแลฐานม้าเสื้อแพร กลางวันอยู่ที่สนามฝึกอาจดูแลเจ้าได้ไม่ทั่วถึง ข้าเขียนจดหมายถึงอาจารย์แล้วเชิญท่านมาตวนโจวดูแลเจ้า เหยาเหวินอี้ไม่ได้ปฏิเสธเขาใช้ผ้าเช็ดหน้าเช็ดปากอยู่ไกลถึงเพียงนั้นลำบากอาจารย์ต้องเดินทางมาโดยเฉพาะ เซินเจ๋อชวนเห็นบนข้อมือหยวนจัวมีด้ายแดงยามอีกฝ่ายยกมือ ด้ายแดงเร้นหายเข้าไปในแขนเสื้อว่าเขาไม่ได้ถาม เห็นหูหนูตื่นแล้วกำลังถูไถประตูและเดินมาทางนี้ แมว ฉีตูเป็นบ้านเก่าเซินเจ๋อชวนพูดแต่ก่อนข้าได้ยินสีหงเฉียนบอกว่าฤดูวสันต์เดือนสามของทุกปีเจ้าต้องกลับเมืองหลวงปีหน้าหรืออีก2-3 ปีให้หลัง พวกเราสามารถไปชมทิวทัศน์ฤดูวสันต์ที่นั้นได้เหยาเหวินอี้รู้ว่าเซินเจ๋อชวนกำลังให้กำลังใจตนจึงเผยรอยยิ้มนิดๆมิได้ตอบคำแต่กลับเอ่ยว่าในเมื่อคดีตันเฉิงจะยุติลงแล้วพันหลินถูกเนรเทศไปที่ใดเซินเจ๋อชวนหย่อนพัดจีบขวางหูหนูไว้หงชิวจะส่งเขาไปไหวโจแต่เขาอดอาหารฆ่าตัวตายในจุดพักม้าในฉีตูเสียก่อน เหยาเหวินอี้นั่งนิ่งครู่หนึ่งพันหลินอายุยังน้อยและหยิ่งทะนงในตนเองเส้นทางการเป็นขุนนางราบรื่นคำพูดเขาเอ่ยกับเซี่ยสิวอี้ในงานเลี้ยงฉลองรับตำแหน่งโหของเซียวจะแย่กลายเป็นลางร้ายทำให้จุดจบสุดท้ายของเขาก็คือการหิวตายเขาเดือดร้อนเพราะวงตระกูลบัดนี้ในสุดก็เป็นอิสระฉีตูเป็นบ้านเก่าเหยาเหวินอี้เบนสายตามองไปยังลานเรือนแต่กลับไม่มีทิวทัศน์ใดควรค่าให้กลับไปชื่นชมอีกแล้ว จบตอน